สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะ หลายๆท่านสอบถามมาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะจะได้รับเงินวันไหนวันที่เท่าไหร่ ไปดูกันนะคะค่ะก็ท้าความเดิมกันสักนิดหนึ่งนะคะค่ะปกติแล้วเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะในแต่ละเดือนกรมบัญชีกลางจะโอนให้กับผู้มีสิทธิ์โอนในวันที่สิบของทุกเดือน หากวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะก็จะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆนะคะค่ะมาดูเดือนกรกฎาคม ค่ะกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเข้าวันไหน ค่ะเข้าในวันศุกร์ที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะวันศุกร์ที่แปดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะค่ะเพราะว่าวันที่สิบนี้ตรงกับวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะตามขั้นบันไดเหมือนเดิม ช่วงหกสิบถึงหกสิบเก้า หกร้อยบาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เจ็ดร้อยบาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า แปดร้อยบาท เก้าสิบปีขึ้นไป หนึ่งพัน บาทกรณี เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะกรณีที่มีมติครม.มติครม.อนุมัติในหลักการไปแล้วมีมติช่วยเหลือผู้สูงอายุเป็นเงินพิเศษเพิ่มหกเดือน หกเดือนตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะช่วงนี้ ค่ะช่วงนี้ก็ยังไม่มีการประกาศว่าจะจ่ายได้ในช่วงเดือนไหนนะคะ ค่ะก็ทางกรมบัญชีกลางอยู่ในระหว่างการจัดสรรงบประมาณ อยู่ในระหว่างการจัดสรรงบประมาณนะคะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุค่ะทุกท่านค่ะก็ เอ่อได้ย้อนหลังแน่นอนค่ะได้ย้อนหลังแน่นอนนะคะย้อนหลังตั้งแต่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะจ่ายในช่วงไหนเดี๋ยวผอ.น้อยจะมา รายงานความคืบหน้ากันอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ค่ะก็ต้องคงตามขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ค่ะก็และหรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์มาได้เลยผอ.น้อยตอบทุกคำถามค่ะไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ